สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่สอง คลิปยาแนวนะคะ หลังจากนั้นยาแนวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำความสะอาดค่ะ ทำความสะอาดก็มีฟองน้ำเห็นไหมคะ นี่นะคะ วิธีทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ใช้เกียงนะคะ ขูดๆตั้งนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ตามช่างเขาขูดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีการทำความสะอาดนะคะ ก็นำน้ำมานะคะ นำน้ำมาแล้วก็มีฟองน้ำนะคะ จากนั้นช่างก็ใช้เกียงขูดขูดขูดนะคะ ทำความสะอาด เห็นไหมคะ เก็บ เก็บทำความสะอาด นะคะ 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 ขูดขูดไอ้ที่ ยาแนวมันติด นะคะ ตามร่องนะคะ นะคะ ช่างก็จะทำการขูดที่เกาะออก เห็นไหมคะ นะคะ จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ใช้ฟองน้ำลูบลูบลูบนะคะ หลังจากที่ยาแนวเสร็จแล้วนะคะ นะคะ ลูบให้ทั่วให้สะอาด เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ช่างก็จะทำการเช็ดนะคะ นะคะ จากที่เอาเกียง ขูดขูดนะคะ เนี่ยนะคะ ใช้ฟองน้ำนะคะ ชุบกับน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาทำการเช็ดให้สะอาด เห็นไหมคะ เราก็จะได้แผ่นปูกระเบื้องที่สวยงาม เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ ยาแนวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเช็ดความสะอาดกัน เนี่ยนะคะ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแผ่นที่สวยงามตามนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ชุติมาพรผายภูมิพฤกษ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ